ครับผมสวัสดีครับผมสิงห์ตะแกรงซิ่งรถเกี่ยวคูโบต้าครับวันนี้ก็แพ็คหลายรายการ ครับผม ส่งให้ลูกค้าที่ สั่งกันเข้ามานะครับ ก็จะมีนิ้วกวักนะครับ ทรงปานเจริญครับยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ในกล่องนี้ก็ใส่ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับ นี่ก็ ใส่ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบครับหนึ่งร้อยยี่สิบครับลูกค้าก็สั่งนิ้ว แล้วก็ ใบเกลียวดันนะครับหนึ่งชุด เจ้านี้สั่งเยอะหน่อยนะครับมีชุดคอสปริงด้วยครับและโซ่สองโซ่เปล่านะครับสองศูนย์หกศูนย์ครับ แล้วก็สเตอร์คอล่างยี่สิบฟันนะครับ ลูกค้าเอาไปติดตั้งเองนะครับ ก็มี อีกเจ้าหนึ่งก็สเตอร์บนยี่สิบสองฟันครับล่างสิบแปดฟันครับ สเตอร์มือกวักครับ ชุบแข็งปลายนะครับอันนี้ลูกค้าสั่ง สี่สิบฟันนะครับก็ลูกค้าเคยสั่งไปแล้วนะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ ก็เพิ่งสึกครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ ปีนี้เลยสั่งตัวนี้ไปครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม สินค้ามี ส่งหลายรายการครับสนใจอะไรชิ้นไหนก็ลอง ทักสอบถามเข้ามานะครับ เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้าครับหรือ Facebook นะครับชื่อเพจสิงห์ตะแกรงซิ่งรถเกี่ยวคูโบต้านะครับทักมาได้เลยครับ ครับ ส่งทุกวันครับสินค้าครับช่วงนี้ครับก็สินค้าที่ขายดีก็จะเป็นนิ้วกวักนะครับ ทรงปานเจริญแล้วก็สเตอร์ชุดนี้นะครับสเตอร์แต่งหน้าให้เร็วขึ้นครับ ก็มีชุดนี้ครับ ก็จะมีชุดซ่อมราวนิ้วโน้มนะครับ นี่ครับ นี่ก็มีครับนี่ก็ชุด ละสามร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งเก็บปลายทางครับ หนึ่งชุดซ่อมได้หนึ่งราวนะครับ ซ้ายขวานะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ